สำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้ค่ะ มีปัญหาเรื่องของแผลที่เท้าแล้วก็ข้อเท้า ค่อนข้างที่จะเยอะ ท่านบอกว่าไปหาหมอมาเยอะมากแล้ว รักษามาทุกวิถีทางไปก็หลายโรงพยาบาล กินยามาหลายปี ก็ไม่ดีขึ้น สุดท้ายคือไปหาหมออยู่ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าโรคนี้เนี่ยไม่หายหรอก ทำให้ท่านถอดใจ แล้วตอนนี้ก็คือกลับมาอยู่บ้าน แล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัว หลังจากที่พูดคุยกับท่านแล้วค่ะ เราก็ได้ทราบว่าสาเหตุที่ท่านเป็นเนี่ยมาจากการที่ช่วงที่ท่านอายุยังน้อยๆเนี่ยค่ะยังวัยหนุ่มเนี่ยก็ไปทำงานในโรงงานที่ทำเกี่ยวกับแผง พี ซี มันเป็นการใช้สารเคมี มันมีเรื่องของสารเคมีต่างๆเนี่ย คือร่างกายของมนุษย์เนี่ยค่ะมันมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่เป็นพิษต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางลมหายใจทางผิวหนังทางอาหารที่เราทานลงไปด้วย ในขณะที่ทำงานเนี่ยนะคะเรื่องปกตินะคะที่คนทำงานเนี่ยก็มักจะไม่ได้ไปเน้นพิถีพิถันกับการกินการอยู่อะไรเรื่องอาหารสุขภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าลืมไปเลย แต่ท่านก็คือจะใช้เวลาในการก้มหน้าก้มตาหาเงินแล้วก็ทำงาน จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งค่ะท่านมีอาการคันดังกล่าวเนี่ยค่ะ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ยท่านบอกว่าทำอะไรเนี่ยก็ไม่หายแล้ว ท่านก็ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงกันดีเพราะว่าหมอบอกว่าไม่มีทางรักษา คือเรื่องนี้ค่ะอยากที่จะคุยกับคุณผู้ชมนะคะว่าอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆค่ะ มันไม่ได้แปลว่าการรักษาแล้วจะหายทุกราย เราเอาความจริงมาคุยกันนะคะว่าไม่ได้ไม่ได้แปลว่าจะหายทุกรายเพราะอะไรเพราะมันมีปัจจัยในการที่จะทำให้ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นเนี่ยหายหรือไม่หาย หนึ่งก็คือ ระยะเวลาที่ก่อโรคเมื่อโรคก่อรูปขึ้นแล้วมันใช้เวลาในการดำเนินของโรคมาเนี่ยยี่สิบปีนั่นหมายความว่ามันเรื้อรังมานาน ดังนั้นค่ะการที่เราจะไปแก้ไขอะไรโดยใช้ธรรมชาติบำบัดเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำได้ก็คือ ลด อาการ ทุกข์ทรมานจากอาการคันตรงนั้นลงและก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการอยู่ให้มันถูกต้องยิ่งขึ้น ตรงนี้เพื่อไม่ให้อาการมันกำเริบไปหนักกว่าเดิม สิ่งที่เราคุยกันนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยท่านก็พยายามดูแลตัวเองแล้วก็กินอาหารตามที่แนะนำในขณะเดียวกันท่านก็มีการออกกำลังกายแต่ก็เป็นการออกกำลังกายที่บางครั้งอาจจะหนักเกินไปแล้วก็ไปออกกำลังกายกลางแจ้งช่วงสี่โมงเย็นซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะสี่โมงเย็นมันเป็นอากาศที่ค่อนข้างร้อน คนที่มีอาการของน้ำเหลืองเสีย แบบนี้มันเป็นอาการของเป็นพิษร้อนฝังในเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องไปพบไปทำในสิ่งที่มันไปกระตุ้นทำให้ความร้อนในกายหรือปิตตะในร่างกายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นการส่งเสริมให้อาการมันกำเริบดังนั้นค่ะก็แนะนำว่าอย่าออกกำลังกายช่วงเย็นที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกสี่โมงเย็นนี้ยังไม่ตกนะคะยังร้อนมาก จริงๆก็คือมันควรจะเป็นค่ำกว่านี้เพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยค่ะมันเบาบางลงคือไม่ร้อนจัดจนเกินไป ในขณะเดียวกันค่ะการออกกำลังกายตรงนี้เนี่ยเราต้องการให้ได้เหงื่อซึมๆเท่านั้นไม่ได้ต้องการมากมาย ด้วยอาชีพอีกส่วนหนึ่งค่ะที่ดิฉันก็เจอ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็คือเป็นอาการน้ำเหลืองเสียอย่างนี้เหมือนกันแต่อาชีพของท่านก็คือทำขนม ทำขนมโตเกียวซึ่งจะต้องมาขายอยู่หน้าเตาทั้งวันเลยหลายๆชั่วโมงตรงนี้ค่ะมันทำให้ความร้อนจากเตาเนี่ยค่ะมันส่งผลกระทบทำให้ข้างในเนี่ยยิ่งร้อน ข้างในพอร้อนค่ะอาการอักเสบก็จะกำเริบ จะออกมาทางผิวหนังเพราะว่าร่างกายก็จะขับของเสียออกมานี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นบางครั้งการที่ดิฉันจะต้องพูดคุยถามว่าท่านมีอาชีพทำอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าบางครั้งเราต้องรู้ว่าอาชีพก่อโรคก็ได้เช่นบางคน มีเท้าเป็นแผลปรากฏว่าพูดคุยถามไปถามมา ท่านมีอาชีพเป็นชาวสวน ปลูก กุหลาบ กุหลาบนั้นเนี่ยค่ะก็คือยกระดับขึ้นมาสำหรับตั้งเป็นแผงนะคะยกขึ้นมาแต่ว่าพื้นเนี่ยค่ะมันเป็นพื้นที่มีน้ำแฉะอยู่ตลอดดังนั้นเวลาที่ท่านเดินเนี่ยค่ะท่านก็ต้องไปย่ำในสิ่งที่เป็นโคลนเป็นน้ำตรงนั้น คือแน่นอนน่ะนะคะบางทีเราคุ้นเคยกับการที่เราจะไม่ไม่ต้องไปใส่รองเท้าบูทนะคะเราก็จะใส่รองเท้าหนีบรองเท้ายาง แล้วเราก็เดิน ทีนี้ไอ้น้ำเนี่ยค่ะที่มันมีทั้งยาฆ่าแมลงมีทั้งฮอร์โมนต่างๆมันก็จะกัดเซาะอยู่ที่ เล็บ เมื่อเข้าทางเล็บแล้วค่ะเชื้อโรคเขาก็จะแพร่กระจายอาจจะเป็นเชื้อราอะไรยังไงก็ได้นะคะตรงเนี้ยมันก็จะทำให้อาการเนี่ยกำเริบแล้วเสร็จแล้วแทนที่มันจะขึ้นแต่ขาเนี่ยมันก็มาขึ้นที่แขนมาขึ้นที่ตัว คือบางคนจะบอกว่าเออบางครั้งเนี่ยมันเป็นแต่หน้าเท่านั้นก็เพราะว่าใบหน้าเนี่ยค่ะมันเป็นบริเวณอ่อนบางดังนั้นเวลาที่เราเจออะไรก็ตามที่มันจะกระตุ้นเนี่ยมันก็จะแพ้ได้ง่ายๆก็จะแพ้ที่หน้าก่อนเสร็จแล้วมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะแพ้แต่หน้าเท่านั้น ต่อไปเมื่ออาการมันกำเริบแรงดังนั้นค่ะเมื่อเราไปกินอาหารแสลงเนี่ยมันจะเป็นการไปกระตุ้นเป็นการไปเพิ่มพิษ ในร่างกายมันก็จะมีอาการโชน มันจะมีอาการกำเริบขึ้นมาอีก สำหรับท่านที่มีปัญหาน้ำเหลืองเสียแบบนี้นะคะสิ่งที่ฉันจะต้องทำก็คือว่าอาจจะต้องกินยาขมยาเขียว อันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะที่สามารถจะหาซื้อได้ที่ไหนทั่วประเทศไทยมีขายค่ะตามร้านขายยาราคาก็ไม่แพงถูกๆเนี่ยเป็นยาสามัญที่สามารถที่จะมาช่วยลดความร้อนและอาจจะกินเพียงแค่ช่วงต้นสักสามวันเพื่อที่จะลดความร้อนในกายลง ในขณะเดียวกันค่ะคนที่มีปัญหาโรคเรื้อรังหรือปัญหาผื่นคันปัญหาน้ำเหลืองเสียสิ่งที่จะต้องทำคือจะต้องรุเอาของเสียออกเขาบอกว่ารักษาไข้อย่าเสียดายขี้ อันนี้โบราณบอกไว้เลยทำไมเพราะว่าการที่เราไม่ขับถ่ายเนี่ยค่ะมันจะทำให้พิษร้อนมันจะอยู่ข้างในมันจะยิ่งร้อนมากขึ้นมันจะทำให้อาการกำเริบเมื่อเราถ่ายออกมาได้พิษร้อนหรือความร้อนจะค่อยๆลดลงประกอบกับการที่เราจะต้องดื่มน้ำให้มากพอสองลิตรขึ้นไปก็จะดีเพราะว่ามันก็จะช่วยกระจายความร้อนออกมาทางปัสสาวะในขณะเดียวกันค่ะเราก็ต้องดูแลเรื่องของน้ำเหลืองเสียอาจจะต้องมียาเรื่องของน้ำเหลืองเสียเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะต้องมียาเรื่องของดูแลกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพราะว่าการที่เรามีปัญหา อาการน้ำเหลืองเสียแบบนี้ค่ะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วย ดังนั้นค่ะการที่เราจะหันมาดูแลตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้เพียงแค่ว่าเราจะมากินเพียงแค่ยาแก้น้ำเหลืองเสียแล้วก็จะจบการที่เรามีอาการน้ำเหลืองเสียเนี่ยค่ะสิ่งที่จะต้องดูแลด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารการกินนะคะไม่กินอาหารรสเผ็ดร้อน ดื่มน้ำให้เพียงพอที่สำคัญคือต้องไม่นอนดึก เหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าถ้าเรานอนดึกเนี่ยตับมันจะร้อนตับมีหน้าที่ในการสลายพิษในร่างกายเมื่อตับร้อนเนี่ยร่างกายมันก็จะอักเสบมากขึ้นในขณะเดียวกันค่ะในกรณีที่ท่านมีอาการคันสิ่งที่จะทำได้ก็คือให้ท่านไปซื้อน้ำเกลือที่ร้านขายยานะคะเป็นน้ำเกลือแบบที่ใช้ล้างแผลนี่แหละค่ะซื้อมาเสร็จแล้วก็เอาน้ำเกลือนั้นเนี่ยแช่ไว้ในตู้เย็น เวลาที่ท่านคันแทนที่จะไปเกาเพราะว่าเวลาเกาแล้วเนี่ยค่ะมันมีโอกาสที่เชื้อมันจะติดมาที่เล็บแล้วมันก็จะไปส่วนอื่นมันจะกระจายแพร่เพราะฉะนั้นก็คือไม่เกาใช้วิธีว่าเอาสำลี ชุบน้ำเกลือที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะแล้วก็มาเช็ดที่ผิวตามบริเวณที่เป็นในขณะเดียวกันก็ทายาซึ่งขณะนี้ค่ะก็จะมีเรื่องของยาทาที่ทำจากสมุนไพรนะคะจะไม่ใช่เป็นครีมทาสเตียรอยด์จะไม่ใช่แต่ที่ดิฉันแนะนำเนี่ยจะเป็นยาสมุนไพรสำหรับทา แก้ปัญหาเรื่องอาการคันโดยใช้สมุนไพรค่ะ ทั้งหมดที่ดิฉันได้พูดมานะคะก็เป็นการใช้แนวทางธรรมชาติบำบัดเพื่อจะดูแล เป็นการบรรเทาอาการคันที่ มันเป็นมานานเราเรียกว่าเรื้อรังเป็นไข้ปลายมือซึ่งหมอบอกเลยว่าไม่หายแต่อย่าเพิ่งถอดใจนะคะเพราะว่าอาการแบบนี้เนี่ยถ้าเราดูแลเขาดีทั้งอาหารการกินที่ถูกต้องมีการขับพิษออกตามช่องทางต่างๆที่ได้แนะนำไว้มีการออกกำลังกายกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ดูแลร่างกายจิตใจผ่อนคลายนะคะอย่าวิตกกังวลจนเกินไปเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับ ถ้าหากคุณผู้ชมมีอาการผื่นคันหรือว่ามีอาการน้ำเหลืองเสียต้องการปรึกษาก็ติดต่อ inbox มาค่ะเพื่อดิฉันจะได้แนะนำ ในสิ่งที่เหมาะสมในการที่ท่านจะกลับไปดูแลตัวเอง ถ้ามีปัญหาเรื่องของระบบการขับถ่ายที่ไม่ดีท้องผูกเรื้อรังปัญหากรดไหลย้อน ปัญหาแผลในกระเพาะอาหาร ก็ติดต่อมาค่ะดิฉันก็ยินดีที่จะเซตเวลาไว้ให้สิบห้านาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปนะคะอ้ออย่าลืมกดถูกใจติดตามแล้วก็แชร์ต่อรีโพสต์ได้นะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ดิฉันได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกค่ะแล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ